โอ้กาแฟ ร้อนๆกรุ่นๆรสชาติคงเปลี่ยนไปแล้ววันนี้ ไม่สู้เข้มข้น คนคนคน ชิมดูดิ รสชาติเหมือนยาเขาชงให้ไหม อ๋อพอใช้ได้ ครับกาแฟครับ พร้อมกับขนม กรอบๆ อร่อยอร่อยครับ กาแฟเช้านี้ ต่างพื้นที่ โอ้กาแฟ ต่างพื้นที่อร่อยอร่อยครับ ดูบรรยากาศข้างนอกสิ ขอดูข้างนอกหน่อย แดดกำลังออกแจ่ม สวนหย่อม สวนหย่อม สวนหย่อมบวกกับสมุนไพรโอ้ ผัดตะเภา โหระพาไม่ต้องหาไกลนั่น อ๋อนี่เหรอ ดอกไม้ต้นที่ว่า อยากให้เจ้าหนึ่งมาปลูก เพิ่นต้องซื้อมาเพาะละ ทองอุไรนะครับนี่โอ้ทองอุไร ตอนแรกว่าจะเอาที่ลำน้ำลำเหมืองมาให้ แต่ได้ละ เลยครับ ออกมาตักแดดเอาพลังงานแสง ของพระอาทิตย์ วิตามินซีให้แก่ร่างกายนะครับ โอ้สวยสวย โอ้เข้าท่า โอ้ตะบองเพชร ตะบองเพชร ตะบองเพชร โอ้มุมสวนหย่อมนี่ สวยดี โอ้ตะบองเพชร ยังไม่ออกดอกนะครับนี่ อยู่ในระหว่างการ เพาะเลี้ยงดูแลอยู่ โอ้นี่ดอกอะไรนี่ สวยงามขาวอลามเนี่ย โอ้สวยมากสวยมาก พริ้วอ่อนไหวเวียงกับปุยสำลีเลย โอ้โห โอ้สวยสวยสวย ดอกอะไรเนาะนี่ไม่รู้จักชื่อเขา สวยดีสวยดี สวยมากสวยมาก โอ้มีเวลาตกแต่งสวนนี้ ตื่นขึ้นมาได้ชมสวน เพลิดเพลินนะเนี่ย สวยงามสวยงาม โอ้นี่ ว่าน นี่ก็ที่ซื้อกับ เจ๊ติ๋มนั่น แบ่งให้เจ้าลูกชายมาปลูก อ๋อ รวยล้นฟ้าโอ้ ไอ้แต่ไอ้รวยล้นฟ้าแต่ รวยล้นฟ้าใช่จำชื่อเป็นได้แล้ว ต้นรวยล้นฟ้า ท้องฟ้าสวยงามครับ มาชมสวนดอกไม้นะครับ สวยสวยสวย ดูต้น มะยมที่ตัดแต่งไว้หน่อย โอ้แตกแล้วแตกแล้ว แตกแล้วนะครับโอ้ไหล ไหล ลูกของ นั้นหายไปละ เพี้ย เดี๋ยวคงเอายามาให้ เจ้าหนึ่งสเปรย์พ่น เพื่อจะทำลายเชื้อราที่หลงเหลืออยู่ ให้ หายไป ไม่งั้นจะแพร่พันธุ์ ใส่กับต้นไม้ชนิดอื่น ถ้าจะแพร่ไปที่ต้นไม้ชนิดอื่น ก็จะยุ่ง โอเคครับ จบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ต้นมะยม มะยม โอ้ มี มะยมที่หน้าบ้านเป็นว่า เสน่หาเมตตามหานิยมเป็นว่า เป็นไม้มงคลนะครับ